ผมไปแซวอยู่ในเฟซอ่ะจุกไหมจุกไหม
บีกับ 86
เฮ้ยพี่เต้เล่นหน้า
วันนี้แม่งร้อนมากแม่งไม่ลม
ออกมาที่ปีกซ้ายให้ไป
ไม่เอานึก
เนี่ย
ไม่
พี่พาพี่ภาคไปอีกคนนะครับ
มีสิทธิ์ลุกนี่เป็นไงล่ะมีสิทธิ์ลุก
พาพี่ภาคไปอีกคนก็ได้ครับ
มีภาพก็ไปวันหนึ่งก็ไม่ไปเลย
พี่
แล้วเข้าขวา
ยัด เกือบ
มาขวาสุด เอาวัดเรียบร้อย
พี่ภาคว้าว
ยังอยู่
เฮ้ยหลังลายเฮ้ยพี่ภาค
เอา พี่ภาคตอนนี้วันตา
เฮ้ย
ไอ้เอ้า
เฮ้ยเซฟอีกแล้ว
พี่ไปยืนตำแหน่งดี จะเตะก็ชะงักโอ้โห
ใช่ ถ้าบอลพื้นที่เหนื่อยแต่ว่ามันถึงพื้นที่เร็วไง
ถอยหลังล้มหลายรอบ
เฮ้ย
ถอยหลังโอ้โห้
โอ เหมือนมาก
1-0
ล้มเหมือนมากครับ
ไม่แบบ
โทษครึ่งออกไปครึ่งออกไปที่กว้างครึ่งออกไปที่กว้างเข้าขวา
ได้แล้ว
ขวา
เอ้า
ผมว่าลูกนี้เขาคืนนั่น
มาแล้ว
แล้วลูกนี้เขาจะปั่นโค้งปั่นโค้งไหม
จับมาแล้วจะล็อกนี่ซ้าย
ยัด
ยิง ของแบบตัวนี้มาแล้ว
บิวที่เซนเตอร์มา เอาที่แบ็กซ้าย แบ็กซ้ายโยนขึ้นไป้โยนลูกนี้อย่านะระวังนะระวังนะพี่ระวังนะ
โอ ข้ามลายระวังด้วยโอเค แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันสกอร์เท่าไหร่0-0อ่ะ
โอเค เดี๋ยวไม่ใช่ดิ B แพ้ถ้าจำไม่ผิด B แพ้